นายหน้าหลายคนครับ เวลาที่เริ่มทำงานเนี่ยครับจะโฟกัสไปที่สัญญา Open Contract ที่เราเรียกว่าสัญญาเปิด และนายหน้าที่ทำงานนานๆแล้วนะครับจะโฟกัสไปที่สัญญา Exclusive Contract หรือที่เรียกว่าสัญญาปิด สวัสดีครับ ผมอุ้มวินเนอร์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสัญญา Open Contract และ Exclusive Contract ประเด็นก็คือเวลาที่เราทำงานเนี่ยครับเราทำงานกับผู้ขายจริงไหมและผู้ขายเนี่ยครับก็มักจะมีปัญหาเสมอกับไอ้ Open Contract กับไอ้สัญญา Exclusive Contract เนี่ยแหละหรือที่เราเรียกภาษาไทยว่าเปิดและปิดนะครับดังนั้นเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยครับเจอบ่อยๆ นั่นก็คือปัญหาจากผู้ขายที่ไม่ค่อยทำสัญญาแบบปิด เกิดอะไรขึ้นครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ คุณลองคิดดูครับว่ามีใครสักคนหนึ่งโทรหาคุณ หรือเข้ามาเจอคุณโดยที่คุณไม่เคยรู้จักเขาก่อนแล้วเขาก็บอกว่ายืมเงิน500 บาทครับ คุณให้ไหมนะครับลองตอบตัวเองครับว่าวันนี้คุณไม่เคยเจอคนคนนั้นเลย เขาโทรมาหรือบางทีเขานัดเจอเราแล้วเขาก็บอกว่าเขายืมเงิน500 บาท ถ้าวันนี้คุณตอบว่าไม่ให้ยืม เช่นเดียวกันครับทรัพย์สินแต่ละทรัพย์สินนะครับไม่ใช่มูลค่า500 บาทครับแต่ละประเภททรัพย์สินนะครับมูลค่า1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน บางครั้งเนี่ยมูลค่าถึง500 ล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้ เขาจะอนุญาตให้คุณไปขายแบบสบายใจได้อย่างไร สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแก้ปัญหาเลยนะครับ ถ้าสำหรับที่คุณกำลังเจอปัญหาที่ว่าด้วย ลูกค้าไม่ยอมเซ็นสัญญาปิด นั้นเกิดจากเขาไม่ไว้ใจคุณครับจำไว้ครับว่าเขาไม่ไว้ใจคุณ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เขาเจอคุณครั้งแรก วันนี้คุณไม่มีที่อยู่ตัวตนที่ชัดเจน คุณไม่มีรูปแบบของบริษัท คุณไม่มีรูปแบบการทำงานแบบชัดเจน ไม่มีเรื่องของเอกสาร ไม่มีการ report การทำงาน เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคุณไม่มีความน่าเชื่อถือ เขาก็ไม่ฝากคุณเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับตัวคุณก็รู้ครับว่าคุณจะไม่ให้ใครยืมเงิน ถ้าคนนั้นไม่มีความมั่นคง หรือไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอ อีกอันนึงครับ และลูกค้าเนี่ยครับมักจะมองข้อดีของ Open Contract เนี่ยครับว่าเฮ้ย Open Contract ยังไงมันก็ดีกว่าฝากคนนั้นฝากคนนี้พี่ฝากนายหน้า 10 คน มันย่อมดีกว่าฝาก 1 คนเสมอ เป็นวิธีคิดที่ถูกครับ แต่เป็นวิธีการทำที่ผิดมากๆเลยนะครับ ในท่อนนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ได้ทั้งผู้ขายและก็คนที่เป็นนายหน้า เหตุผลเพราะว่าเวลาที่เราใช้ Open Contract เนี่ยครับถ้าสำหรับผู้ขายนะมันเป็นวิธีคิดที่ถูกครับแต่ถ้านายหน้าของคุณไม่ทำงานเลย คุณผลลัพธ์เท่ากับ0แต่ถ้าเป็นนายหน้ารับ Open Contract มาแล้วคุณไม่ทำการตลาดเลยนะครับคุณก็ผลลัพธ์ศูนย์เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยครับลองสังเกตดีๆนะคนที่รับ Open Contract มาเนี่ยครับจะไม่มีใครกล้าทำการตลาดแบบ 100% เหตุผลเพราะว่ากลัวว่าตัวเองนั้นจะขายไม่ได้ กลัวว่าเงินที่ลงทุนไปนั้นจะไม่ได้ผลลัพธ์กลับมา ดังนั้นเนี่ยครับลองดูดีๆครับมันมีข้อดีมันมีข้อเสียมันมีข้อควรระวัง และผมอยากให้เอาทั้งหมดเนี่ยมาทำความเข้าใจผู้ขาย นะครับว่าผู้ขายเนี่ยไม่ฝาก Exclusive หรือสัญญาปิดเนี่ยเพราะอะไรและคุณไปแก้ตรงนั้นครับแก้ความน่าเชื่อถือ แก้เรื่องของเอกสารนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเรา และก็รู้สึกมั่นใจในวิธีการทำงานของเรา และเขาสามารถตามตัวเราได้ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นคำพูดที่ผมได้ยินจากปากของผู้ขายเลยว่า มีนายหน้าคนหนึ่งครับรับงานของพี่ไปขายและพี่ตามตัวเขาไม่ได้ และพี่ต้องติดอยู่กับเขา1 ปี พี่เลยเกลียดนายหน้าคำนี้เลยครับ ผมเนี่ยครับก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดครับผมไม่ทำการตลาดอะไรให้เลย พี่สามารถยกเลิกสัญญาผมได้ทันทีครับทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้นครับ เพราะผมมีตัวตนครับทำงานจริงมีเอกสารและถ้าผมไม่ทำงาน ผมก็ไม่สมควรเก็บลูกค้าคนนี้ไว้เหตุผลเพราะว่ามันเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ผมเปลืองค่าการตลาดขาดความน่าเชื่อถือ และลูกค้าก็เกิดการขายไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยครับเราจะต้องเข้าใจผู้ขายก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามองแต่ฝั่งเราฝั่งเดียว เข้าใจผู้ขายก่อนครับ และทำงานแบบมีจรรยาบรรณเอาไว้ครั้งหน้านะครับผมจะเอาคลิปดีๆ หรือเทคนิคดีๆ ทักษะดีๆ อันไหนมาแบ่งปัน อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้าครับ